เจนิกสันครับผู้ว่าการรัฐมิสซูรีประกาศเมื่อวานนี้นะครับยกเลิกคำสั่งเคอร์ฟิวในย่านเซนต์หลุยส์ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีห้าซึ่งบังคับใช้ได้เพียง2คืนตั้งแต่กลางดึกคืนวันเสาร์และทหารรักษาดินแดนของรัฐมิสซูรีราว 200 นายนะครับได้ไปถึงเมืองในช่วงบ่ายเพื่อทำหน้าที่ยับยั้งเหตุจลาจลและการปล้นสะดมที่เกิดจากกระแสความโกรธแค้นต่อเหตุการณ์ตำรวจผิวขาวยิงวัยรุ่นผิวดำเสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมครับ ทหารรักษาดินแดนจะคุ้มครองจุดที่ตั้งของตำรวจนะครับซึ่งห่างจากจุดที่มีการประท้วงราว 1.5 กิโลเมตรหลังถูกผู้ประท้วงขว้างปาด้วยขวดก้อนหินและระเบิดเพลิงและมีรายงานว่าในช่วงดึกเกือบ 5 ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นนะครับตำรวจได้เข้าสลายผู้ประท้วงที่มีเกือบ 100 คนด้วยการยิงแก๊สน้ำตาและจับกุมนายสกอตต์โอสันช่างภาพของ Getty Image บริษัทผู้บริการรูปภาพรายใหญ่ที่สุดในโลกแต่ล่าสุดได้ปล่อยตัวแล้วนะครับและ Getty Image ประณามการจับกุมนี้พร้อมทั้งเรียกร้องให้ทางการให้หลักประกันว่าช่างภาพทั้งหลายจะสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นได้ครับ ทางด้านของประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับได้เรียกนายเอริกโฮเดอร์รัฐมนตรียุติธรรมเข้าพบหารือเมื่อวานนี้และนายโฮเดอร์จะเดินทางไปยังเมืองเฟอร์กูสันในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อพบกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนกลางหรือว่า FBI และเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อดำเนินการสอบสวนคดีที่นายดาเรนวิลสันตำรวจผิวขาว 28 ปียิงไมเคิลบราวน์เสียชีวิตนะครับซึ่งจุดชนวนความขัดแย้งทางเชื้อชาติครั้งใหม่ครั้งนี้พร้อมกับเรียกร้องให้รัฐมิสซูรีใช้กำลังทหารรักษาดินแดนอย่างจำกัดและเหมาะสมได้ขอให้ชุมชนและตำรวจฟังกันไม่ใช่ตะโกนใส่กันครับ ขณะที่เบนจามินทรัมป์นะครับทนายความของครอบครัวบราวน์และนายชอนพาเซลส์นักนิติพยาธิวิทยานะครับซึ่งช่วยงานดรไมเคิลบาเดนอดีตหัวหน้านิติเวชวิทยานครนิวยอร์กได้ทำการชันสูตรศพบราวน์ตามคำร้องขอของครอบครัวซึ่งเปิดเผยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับบอกว่าบราวน์ถูกยิง 6 นัดได้แก่ศีรษะ 2 นัดและแขน 4 นัดซึ่งกระสุนที่แขนนะครับเกิดขึ้นได้หลายกรณีอย่างเช่นการยกแขนขึ้นเหนือศีรษะหรือว่ายกแขนป้องกันบริเวณใบหน้าหรืออกขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์เล่านะครับว่าการที่บราวน์ตอนถูกยิงนั้นได้ชูแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับและกระสุนที่ด้านบนกะโหลกศีรษะบ่งชี้ว่าเขาอาจอยู่ในท่านั่งคุกเข่าหรือว่าก้มศีรษะลงไปครับ นอกจากนี้นะครับดร.บาเดนบอกว่าไม่พบร่องรอยการต่อสู้เนื่องจากบาดแผลที่ใบหน้าของบราวน์อาจเกิดจากการล้มกระแทกพื้นถนนและตำรวจไม่ได้ยิงในระยะประชิดเพราะว่าไม่พบเขม่าวปืนบนตัวศพขณะที่กระทรวงยุติธรรมจะดำเนินการชันสูตรศพครั้งใหม่ครับ ส่วนอัยการเขตเซนต์หลุยส์นะครับเปิดเผยว่าอาจมีการยื่นฟ้องต่อคณะลูกขุนภายในสัปดาห์นี้เพื่อให้พิจารณาว่าจะดำเนินการตั้งข้อหากับนายวิลสันหรือไม่หลังจากที่มีเสียงเรียกร้องนะครับจากผู้ประท้วงและนักเคลื่อนไหวสิทธิพลเมืองให้ตั้งข้อหาฆาตกรรมกับตำรวจรายนี้ซึ่งถูกสั่งพักงานนะครับ และทางสภาทนายความแห่งชาตินะครับได้ยื่นคำร้องต่อศาลเมื่อวานนี้เพื่อขอให้สั่งให้ทางการท้องถิ่นเมืองเฟอร์กูสันและตำรวจทำการเก็บหลักฐานวิดีโอภาพถ่ายบันทึกประจำวันของตำรวจรายงานการสอบสวนรายงานการจับกลุ่มผู้ประท้วงไว้ทั้งหมดครับ